แนะนำคลาสในเกม 99 คืนในป่า Ep 2 คลาสผู้ปกป้องฐาน มีหน้าที่ปกป้องฐานของผู้เล่น ส่วนอุปกรณ์เริ่มต้นจะเป็นพิมพ์เขียวสำหรับฐาน 2 แผ่น คลาสคนทำอาหารมีหน้าที่ทำอาหารและปรุงอาหาร ส่วนอุปกรณ์เริ่มต้นจะเป็นขวดปรุงรส1ขวด คลาสช่างตกแต่งมีหน้าที่ตกแต่งให้แคมป์ดูสวยงาม ส่วนอุปกรณ์เริ่มต้นจะเป็นค้อนตกแต่ง1อัน คลาสนักพนันมีหน้าที่เสี่ยงโชคในการเปิดกล่อง ส่วนอุปกรณ์เริ่มต้นจะเป็นสินค้าที่ไม่ซ้ำกัน คลาสนักล่ามีหน้าที่ล่าสัตว์แต่โหดกว่าเดิม ส่วนอุปกรณ์เริ่มต้นจะเป็นไฟฉาย1กระบอก ปืนลูกโม่ และกระสุนลูกโม่ 18 ลูก ส่วนคลาสที่เหลือเดี๋ยวมาต่อ EP 3 นะคะ